สร้างความยิ่งใหญ่แล้วก็ผมหวังว่าการแข่งขันอย่างนี้กับ Thailand Premier League สองศูนย์หนึ่งสี่ ในปีนี้เนี่ยก็หลายท่านที่เป็นผู้แทน ของ ผู้ที่ ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกจนกระทั่งถึง วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะที่ได้รางวัลต่างๆนะครับ ผมคิดว่าการแข่ง ไม่พูดถึง ชลบุรีบลูเวฟของของเรานะครับบริษัท ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน กับเมืองไอจิของญี่ปุ่นเนี่ยได้ที่ผ่านมาเนี่ยในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดการแข่งขันอย่างนี้ของสมาคม ฟุตบอลเนี่ยผมต้องขอขอบคุณ
ผู้บริหารสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และสงเพื่อที่จะพัฒนาและยกระดับ กีฬาฟุตซอลลีกให้เป็นกีฬา
เศษประจำทั้งสองเลขรางวัลต่อไปนะครับรางวัลชลบุรีบลูเวฟครับ และประจำเลขที่สองครับได้แก่นา และสังกัดสโมสรฟุตซอลราชนาวีครับหมายเลขแปด รางวัลพิเศษประจำเวฟ และก็คลิปทีวีนะครับก็จะจัดเจ้าหน้าที่เพื่อบริการกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณและก็สวัสดีครับ